สวัสดีครับ สวัสดีเพื่อนๆใน YouTube นะครับ โอ้ หายไปไหน <laughs> หายไปไหนอีกส่วนหนึ่ง ธรรมดาครับ ไม้ด่าง เวลาโดน แดดหรือโดนสภาวะอะไรที่เปลี่ยนไปมันเปื่อย วิธีการ แก้ไขคือตัดนะ ต้องตัดนะครับ ไม่งั้นมันจะรามนะครับ ลุกราม ไปเรื่อยๆนะครับ สองใบนี้มีตำหนินะฮะ ส่วนใบนี้โอ้ perfect นะครับ แล้วก็หลอดใหม่ก็ perfect นะครับ นี่ก็ perfect นี่ก็ perfect เอาเป็นว่าวันนี้นะครับ พี่เล่ จะชวนเล่นเกมมันก็ไม่ใช่เกมนะฮะ เอาเป็นว่าใครที่แชร์ <laughs> หรือ อ่ะต้องแชร์ดีกว่าเนาะแชร์ไปใน Facebook ดีกว่านะครับ พี่เลให้ ราคาพิเศษเลย นะครับ ราคาพิเศษ 2,000 นะไซส์นี้บึ้มเลย มา 2,000 พร้อมโอนด้วยนะครับแต่ขอค่าส่ง200นะ รวมเป็น 2,200 มา ไซส์นี้เขาขายกัน 3,500 4,000 เอาเร็ว นะครับ จะมีกิจกรรมแบบนี้ วันละครั้งดีกว่าอะโปรโมทเฟซไม่ใช่ YouTube พี่เล นะครับ ฝากทุกคนกดไลค์กดติดตาม หรือเรามาคอมเมนต์กันนะ ตอนนี้คนติดตามพี่เลน้อยมาก น้อยนะครับ ไม่มีใครเห็นเลย อย่างนั้น ต้องใช้พลังพวกเรา <laughs> พี่เลก็จะมาจัดโปรแบบนี้มาล่อใจพวกเรานะครับอ่ะ ขอให้เพื่อนๆ โชคดีมีความสุขกับการใช้ชีวิตนะครับ แล้วก็มีความสุขกับการเล่นไม้ด่างด้วย โอเค เมนเลยนะครับ กดคือ แชร์ลง Facebook นะครับ กดติดตามแล้วก็ แจ้งเบอร์โทรติดต่อกลับนะครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ